สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มารีวิวตัวเครื่องยิงบาร์โค้ดนะครับ เป็นยี่ห้อ Zebra นะครับ ดี เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เป็น ยู เอส บี นะครับ อันนี้เป็นสายที่ต่อจากเครื่องมาที่คอมพิวเตอร์นะครับ เป็น ยู เอส บี นี่คู่มือนะครับ คู่มือก็สำคัญนะครับ อย่าเพิ่งทิ้ง อันนี้ก็ตัวเครื่อง ผมใช้มาหลายตัวแล้วนะครับ ตัวนี้นี่ ยิงไวดีครับ ได้ทั้ง หนึ่ง ดี และ สอง ดี หนึ่ง ดี ก็คือบาร์แท่งนะครับ สอง ดี ก็คือพวก คิว อาร์ Code เรามาประกอบกันเลยดีกว่า อ่ะ มันจะเป็นหัวแจ็คเหมือนหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ แต่มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นสำหรับของมันเอง ครับ แล้วก็เอาสายเนี้ยต่อที่ตูดเครื่องยิงบาร์โค้ด นี่นะครับ มันจะเป็นเขี้ยวมันพอดี ดันเข้าไปให้มันดังแก๊กนะครับ อ่า นี่ก็เสร็จแล้ว แล้วก็เอา เอา เอาคู่มือมันขึ้นมานะครับ ผมปกติเราจะทิ้งนะครับ แต่ว่าอันนี้มัน มี ไอตัว enter นะครับ เราต้องยิงตัว enter นะครับ สำหรับแบบว่าให้ยิงแล้วมัน enter บรรทัดต่อไปนะครับ ไม่งั้นมันจะต่อ ท้ายไปนะครับ ไม่ยอมเลื่อนบรรทัด วิธีการยิงก็ เอา เสียบกับคอมปุ๊บ แล้วก็มายิงที่บาร์แรกนะครับ ที่มันจะเขียนว่า enter ยิงครั้งเดียวครับ ยิงครั้งเดียวก็พอครับ มันเครื่องมันก็จะจำ เรียบร้อยครับ ลองมายิงดูนะครับ ยิงติดง่ายดีนะครับ นี่ก็ตัวอย่างที่ยิงมาทั้งหมดนะครับ หากเพื่อนๆสนใจก็ผมแปะลิงก์เอาไว้นะครับ ในใต้คอมเมนต์นะครับ ลองกดลิงก์เข้าไปเลือกสรรเลือกหากันได้เลย ตัวนี้ใช้ดีครับ จึงมาบอกต่อ ของผมนี่ใช้เป็นสิบตัวเลยครับเนี่ยครับ จัดทีเดียวเป็นสิบกว่าตัวครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ